กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณและก็เซลล์ในร่างกายของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงต่อต้านกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะโรคร้ายนะคะ NK มีสารสกัดจากธรรมชาติเคอร์ซิตินและก็พลูคาวนะคะดูแลสุขภาพของคุณให้ปลอดภัยนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดซื้อ2กล่องเนี่ยมันถ้าเกิดซื้อ1กล่องในราคา 2,500 บาทซื้อ2กล่องมัน 5,000 ลดให้คุณอีก500เหลือเพียง 4,500 บาทซื้อได้เลยนะจ๊ะ 090-089-9996 นะคะ เป็นข่าวอักษรย่อมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคะบอกแฉเดือดนักร้องหนุ่มทำแฟนสาวท้องหนีหายเห็นหน้าหายตาไปเลยไม่รับผิดชอบนะคะเป็นเรื่องราวเฉาโฉที่เหล่าบรรดาขาเผือกนะคะต้องมาตอมกันอีกแล้วนะคะช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมื่อเพจดังออกมาแฉนะคะโดยเพจอรรถรสนะคะได้เปิดเป็นประเด็นฉาวทิ้งระเบิดลูกใหญ่ว่านักร้องชอนะคะชอนี่เป็นนักร้องชายหรือว่านักร้องมีชื่ออักษรย่อว่าชอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะชอนิ้วเฮียงเหรอหรือชออะไรท่านหนึ่งนะคะทำแฟนสาวท้องโตแต่ไม่รับผิดชอบหนีหายมีประวัตินอกใจเจ้าชู้ปัดความรับผิดชอบแถมยังบอกว่าลูกในท้องใช่ของฉันเหรอนะคะจากนั้นก็ได้ออกไป ได้บอกใบ้นะในคอมเมนต์เพิ่มเติมว่ามีนอกใจเจ้าชู้ตลอดและก็นอกใจจาก นอกจากจะเจ้าชู้แล้วแล้วก็นอกใจแล้วยังจะชอบทำร้ายร่างกายด้วยนะคะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันเข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาถูกบ้างไม่ถูกบ้างเฉียดบ้างไม่เฉียดบ้างนะคะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะต่อมาเพจอีกี้ขยี้ข่าวชื่อเหมือนหมากูเลยอีกี้ลูกสาวฉันชื่อคุกกี้เหมือนกันนะคะก็ออกมาขยี้ต่อว่านะคะศิลปินชายเร็วๆอดีตนะคะเปิดตัวกับค่ายดังณ อโศก อ๋อย่านอโศก ชื่อเสียงปัจจุบันเฉยๆไปในทางชื่อเสียมากกว่ามีอุดมการณ์แต่ไร้ศีลธรรมเสพยาขอเงินแฟนซื้อยา พอของขาด ก็ฟาดงาทำร้ายร่างกายแฟนแบบนะคะ combo set เว้นวันบันเว้นวัน ในตอนแรกเลิกกันไปแล้วแต่มาง้อผู้หญิงกลับไปเพราะอยากมีครอบครัวหนูไปมีครอบครัวกับผู้ชายเล่นยาหนูจะเหนื่อยนะลูกนะ ผู้ชายเล่นยาเนี่ยคนส่งมาให้คุณแม่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะจัดชุดใหญ่ให้มันเลยค่ะนะคะใครวะนักร้องย่านอโศกเล่นยา ฮะ เล่นยาด้วย ฮะ ก็เนี่ยเสพยาเนี่ย มัน มันมีนะแต่ฉันไม่กล้าพูดชื่อมันดังด้วยนะคะ เดากันเองนะคะดิฉันก็ไม่ทราบค่ะว่าใครนะคะ อ่ะ no return น้องน้ำหวานวงซาซ่านะคะรับมีหนุ่มคุยนะคะแม้ว่าปีที่ผ่านมาต้องพบเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะปัญหาคู่โดยที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องหย่าร้างกันสำหรับนักร้องสาวชื่อดังน้องน้ำหวานซาซ่านะคะที่ได้เลิกลากับอดีตสามีน้องกวาง AB Normal นะคะไปเมื่อไม่นานมานี้ทั้งอดีตสามีและก็คุณแม่ก็ได้เพิ่งมาเคลียร์ใจกันดีแล้วนะคะที่เรื่องที่ค้างคาใจกันล่าสุดเจ้าตัวแย้มว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหนุ่มคุยกันมาแล้วหนุ่มมาจีบแล้วมาขายขนมจีบแล้วแต่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะด้านคุณแม่ก็อย่ายืนฟังสัมภาษณ์อยู่ใกล้ๆก็แอบแซวว่าหนุ่มคนนี้หล่อซะด้วยนะคะลงเขาจีบคุณแม่หรือเขาจีบน้องน้ำหวานคะ นะคะ อ่ะนะคะเขาบอกว่าน้องน้ำหวานก็บอกว่านี่เลยนะคะตนกับพี่กวางเนี่ยไม่มี return นะคะตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างไปไม่มีอะไรติดใจในเรื่องของการค้างคาใจการที่ได้คุยกับคุณแม่นะคะทุกอย่างลงตัวนะคะเป็นการปิดฉากในปี 2523 ได้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่บ้างเพราะว่าเราสวยมากนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทั้งหมดก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่กันอยู่นะคะนะคะก็อ่ะโอเคนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะน้องมายซึ่งหลายคนก็บอกว่าความสัมพันธ์กับน้องมายกับพี่สงกรานต์เนี่ยมันยังไงเพราะว่าหลังจากที่แอฟทักษอรเนี่ยเขาก็ มีข่าวกับน้องนนกุลนะคะทางน้องมายก็บอกว่าเช็คอินเลยนะคะไปเช็คอินที่โบนันซ่าเลยนะคะทำเอาชาวเน็ตโยงกันแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักข่าวหรือวงในเนี่ยเขาก็จะพอจะรู้แล้วเพราะว่าหนุ่มสงกรานต์ไม่ใช่หนุ่มหน้าตาขี้เหร่นะเป็นผู้ชายหล่อมากนะคะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสฮือฮานะคะที่ตาดีไปเห็นหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะควงดาราสาวมอม้าไปที่ร้านเต้าหู้ดังย่านช่องนนทรีทำให้โลกออนไลน์เนี่ยต่างลุกฮือกันเลยนะคะจากนั้นก็ได้มีคนแชร์นะคะภาพของสงกรานต์ขนาดไปตีกอล์ฟในงานหนึ่งนะคะซึ่งก็มี ใช้คำว่าดารานักแสดงสาวไม่ใช่เขาใช้คำว่านางเอกนะน้องมายนะคะน้องมายนะคะแล้วก็แมทธิวดีนะคะแต่ดิฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องตีกอล์ฟนะคะฉันโฟกัสเรื่องอื่นนะคะรวมถึงนะคะมีการร่วมเฟรมถ่ายรูปกันด้วยงานนี้ทำเอาหลายคนนะคะต่างพุ่งเป้าไปที่สงกรานต์กับมายทันทีล่าสุดนะคะน้องมายก็ได้ออกมาแชร์คลิปนะคะสุดน่ารักนะกำลังเล่นกับน้องสิงโตวัย1 เดือนนะคะ อันนี้สิงโตตัวจริงใช่ไหมคะไม่ใช่สิงโตที่แปลว่าแมวนะคะพร้อมทั้งนะคะเช็คอินที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าซึ่งเจ้าของที่นี้ก็คือนะคะน้องเมย์ไพพันลีใช่ไหม ภัยพันนีขออภัยนะคะภัยพันนีเตชะนรงค์บุตรสาวและก็ทายาทลำดับที่2ของคุณพ่อไพวงศ์เตชะณรงค์งานนี้ทำเอาหลายคนก็อุ๊ยไปตามๆกันค่ะนะคะหนูขาเขาเลิกกันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปเปิดตัวว่าเอ้ยจะคุยกับใครพี่ว่าเป็นเรื่องปกติของคนปกติแล้วไหมพี่ว่าก็ปกติแล้วนะ นะคะพี่ว่าปกติแล้วนะถ้าเขาจะเปิดตัวว่าเขาเป็นแฟนกันหรือคบกันหรือคุยกันหรือกำลังศึกษาดูใจกันพี่ว่าก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะพี่ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติมากเลยนะโอ้แล้วผู้ชายก็หล่อมากผู้หญิงก็สวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะ เขาเรียกว่าดูใจกันหรือว่าอาจศึกษากันมันก็มีอยู่แล้วนะคะไม่เป็นเรื่องผิดและก็ไม่เป็นเรื่องแปลกอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูเซลล์ของคุณให้กลับมามีชีวิตชีวาและก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินั่นก็คือภูคาวกับคอซิตินนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,400 บาทนะ2,500 บาทลดพิเศษเหลือเพียง 2,400 บาทลดพิเศษเหลือเพียง 5,000 บาทลดไปอีก500เหลือ 4,500 บาทกูพูดไปก็งงไปนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ